ไม่มีคุณในเวอร์ชั่นเก่าอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่อง Janforest นะคะ วันนี้จันจะมาเปิดคลิป random นะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาเจอพลังงานคลิป random ในวันนี้กับหัวข้อที่มีชื่อว่าไม่มีคุณในเวอร์ชั่นเก่าอีกแล้ว ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออนุญาตดูนิดนึงว่าทำไมถึงไม่มีพี่ๆเพื่อนๆในเวอร์ชั่นเก่าอีกแล้ว โอ้ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Wands เดี๋ยวขอเปิดอีกนิดนึงนะคะ เปิดคู่กันก่อนนี่ทำไมถึงเป็น Queen of Wands โห Queen of Swords นะคะ ดูจากพลังงานที่ขึ้นนะคะ เห็นราชินีที่นั่งอยู่ตรงนี้ไหมคะ และตรงนี้ก็เป็นราชินีดาบด้วยนะคะ คู่กัน คิดว่าน่าจะเป็นพลังงานของคนที่ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ อาจจะไม่เคยปกป้องตัวเองเนาะต้องใช้คำนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่ไม่เคยปกป้องตัวเอง และน่าจะผ่านการเจ็บช้ำน้ำใจ ความเสียใจ การถูกเอารัดเอาเปรียบ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างอะค่ะทำให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะลุกขึ้นมาแบบเป็นราชินีเลยนี่นี่นั่งบนบัลลังก์เนาะนี่นั่งมอง นั่งมองนะคะ นี่ คนนี้ก็นั่งมอง นั่งแล้วถือดาบรอนะคะ เห็นไหมนี่นี่เอามือเลี้ยงดาบรอไว้เลยนะ เป็นพลังงานของคนที่ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่เคยผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจมาจริง ๆนะคะ หลายคนนะคะที่ลุกขึ้นมานะคะ นั่งเป็นราชินีแบบเนี้ยกว่าจะผ่านจุดที่เข้มแข็งนะคะเรานั่งได้นิ่งๆแบบเนี้ยพี่ๆเพื่อนๆนะบางคนอาจจะผ่านการล้มทั้งยืนมาด้วยนะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เดี๋ยวจันขอดูต่อนิดนึง ไม่มีคุณในเวอร์ชั่นเก่าอีกแล้วไหนขอดูพลังงานพี่เพื่อนๆสิเนี่ยจริงด้วย The Emperor ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แบบว่า major นะคะ เป็นไพ่แบบใบใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พี่ๆเพื่อนๆอ่ะน่าจะต้องเจ็บช้ำน้ำใจจริง ๆ เพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เจ็บช้ำน้ำใจกับอะไรหลาย ๆ อย่างมาในชีวิต สิ่งที่คิด สิ่งที่คาดหวังไว้มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดที่ผ่านมา จนมาวันนี้ค่ะ กลายเป็นคนที่ลุกขึ้นมาแบบดูดุอะดุดุมากนะคะ The Emperor นะคะเป็นคนที่ดุมาก เป็นคนที่ทรงพลังในตัวเอง แถมยังเป็น Queen of Wands Queen of Swords อีก พร้อมจะฟันน่ะ ถ้าเกิดใครเข้ามายุ่งนะคะ ถ้าใครเข้ามาไม่ยุติธรรม ถ้าใครเข้ามาทำร้าย ถ้าใครเข้ามารังแก หรือแม้กระทั่งเข้ามาแบบทำร้ายคนรอบข้างพี่เพื่อนๆหรือทำร้ายคนที่พี่ๆเพื่อนๆรักนะคะ เนี่ย มันเป็นพลังงานของการปกป้องตัวเองนะคะ ปกป้องตัวเองจากคนที่คิดร้าย ปกป้องตัวเองจากคนที่จะเข้ามาคิดเอารัดเอาเปรียบนะคะ เป็นพลังงานที่ดุมากนะ ต้องบอกก่อนเวอร์ชันนี้ที่พี่ๆเพื่อนๆเป็นนะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่ไม่ทำร้ายใครก่อนค่ะ ถ้าไม่ถูกกระทำเออ มันเป็นพลังงานของคนที่ปกป้องตัวเอง ปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเอง ปกป้องของของตัวเอง ปกป้องคนที่ตัวเองรักนะคะ แล้วไหนดูซิ เนี่ย Two of Pentacles นะคะ มันเป็นพลังงานของแบบที่ผ่านมาอาจจะเกิดการสูญเสียจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียคนรัก สูญเสียของรัก หรือสูญเสียสิทธิประโยชน์ของตัวเอง แล้วก็เลยต้องลุกขึ้นมากลายมาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยไพ่กำลังเล่าเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่กำลัง balance นะคะเนี่ยพี่เพื่อนๆกำลัง balance เนอะกำลัง balance ซ้ายกำลัง balance ขวาอยู่นะคะ เพื่อ จัดสมดุลให้กับตัวเองนะคะ เนี่ยกว่าจะผ่านมาได้ขนาดนี้คิดว่าน่าจะผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ อย่างหนักเลยอะ่ะ ไม่งั้นแบบไพ่ Major จะไม่ขึ้นขนาดนี้เลยนะคะ ไหนขอดูซิ แล้วทำไมถึงแบบไม่มีพี่ๆเพื่อนๆในเวอร์ชั่นเก่าอีกแล้ว ขอดูหน่อยนะคะพี่ไพ่ทำไมถึงไม่มีเวอร์ชั่นเก่าอีกแล้ว โอ้ เนี่ย King of Swords พี่ๆเพื่อนๆค่ะ พลังงานพี่ๆเพื่อนๆเป็นพลังงานใหญ่มากนะคะ ตอนนี้เป็นพลังงานของพระราชาพระราชินีเลย พระราชาดาบ พระราชินีดาบเนาะ เป็นคนที่พร้อมฟันน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความยุติธรรมกับตัวเองหรือคนที่ตัวเองรักนะคะ เป็นคนที่พร้อมจะปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเองและสิทธิของคนที่ตัวเองรัก และจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบแบบที่ผ่านมาแล้ว พลังงานนี้เป็นพลังงานของคนที่ในอดีตต้องเคยเป็นคนที่แบบใจดีมาก ใจดีจนแบบว่าบางครั้งอะค่ะ อาจจะโดนเขาแบบว่า ทำอะไรมาแล้วแบบไม่เกรงอกไม่เกรงใจพี่ๆเพื่อนๆเนาะขออนุญาตต้องอ่านแบบนี้นะคะ เพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นเนาะ อดีตที่ผ่านมาน่าจะเป็นคนที่โดนมาเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโดนแบบเขากระทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ โดนเขาเอารัดเอาเปรียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาเปรียบในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าผลประโยชน์นะคะ แต่ตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เป็นราชินีและเป็นราชาแล้วคือไม่ยอมแล้วดูนี่นะนี่ Queen of Swords นี่คู่กับ King of Swords เลยนะคะ ไม่ยอมแล้วนะคะ เป็นพลังงานคือถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะก็เป็นผู้หญิงที่ จันจะบอกว่าไงดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีพลังความเข้มแข็งอ่ะมีความแมนในตัวเองมากนะคะ หรือถ้าเป็นพี่ผู้ชายนะคะ ก็ดุอ่ะแล้วมันเป็นพลังงานของคนที่ต้องบอกแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สายดุอ่ะสายแบบ สายรักความถูกต้องอ่ะปกป้องคุ้มครองด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะ จากที่ดูเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ รักความยุติธรรมนะคะ ตัวพี่ๆเพื่อนๆเองอ่ะน่าจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมอยู่แล้วด้วย แล้วมีสายคุ้มครองอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะเป็นสายที่รักความยุติธรรมอาจจะยกตัวอย่างเช่นใคร องค์ปู่พญาครุฑนะคะ แล้วก็จะเป็น องค์พระมหาจักรพรรดินะคะ ใครหลายคนน่ะอาจจะเป็นคนที่สวดมนต์บูชาพระมหาจักรพรรดิหรือ สวดมนต์บูชาสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะนะคะ ต้องขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าพลังงานมันขึ้นนะคะเนี่ยแล้วเป็นพลังงานของคนที่เคยโดนกระทำมาเคยแบบไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นใครที่ไม่ได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะไหนขอดูต่อ Nine of Wands นะคะเนี่ยเป็นไพ่เลยโอ้ไพ่แต่ละอันเนี่ย เป็นไพ่แรงอ่ะเป็นไพ่แบบสู้ เป็นไพ่บวก เป็นไพ่พร้อมฟันเลยนะ ถ้าอะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วแบบว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆพร้อมจะจัดการเลยอ่ะเนี่ย ซึ่ง ถ้าเกิดว่านะคะ เคยไม่ได้รับความยุติธรรมมานะตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆอยู่ในจุดที่ไม่ยอมแล้ว เป็นจุดที่ไม่ยอมแล้วจริงๆค่ะนะคะ แต่ว่าเป็นจุดที่ไม่ยอมแบบคือแค่รักษาสิทธิของตัวเองนะ หรืออยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ อันนี้เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้ว่าไปหาเรื่องใครเขาหรืออะไรนี้นะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่รู้จักจัดสมดุลแล้ว พร้อมที่จะปกป้องตัวเองแล้ว พร้อมที่จะฟันธงแล้วถ้าเกิดใครเข้ามาเอารัดเอาเปรียบหรือใครที่เข้ามาแบบหาเรื่องเนาะ เพราะเป็นพลังงานของคนที่ไม่ใช่คนที่หาเรื่องใคร เป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเนี่ย เป็นสายยุติธรรม เป็นสายนักรบ เป็นสายกษัตริย์ด้วยนะคะ คือแบบว่าโอ๊ย ถ้าใครเนี่ยมาทำร้ายพี่ๆเพื่อนๆหรือมาทำร้ายคนที่พี่เพื่อนๆรักนะเนี่ยโดนแน่ดูจากพลังงานแบบนี้แล้วอะ ไหนขอดูสิคะแล้วทำไมไม่มีพี่เพื่อนคนเก่า นี่จริงด้วยไพ่ The Empress ขึ้นอีกแล้วนะคะเนี่ย The Empress ขึ้นตรงกับ Queen of Swords ที่ผ่านมาเป็นคนใจดีมาก ที่ผ่านมาเป็นคนใจดีสุดๆนะคะ เนี่ย ใจดีจนแบบใจดีจนโดนเขากระทำอ่ะ ใจดีจนไม่ได้รับความเกรงอกเกรงใจก็มีนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ถึงต่อให้แม้เป็นพลังงานของพี่ๆผู้ชายนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจดีมีเมตตา ใครเขามาขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้ามีอ่ะช่วยเขาหมดเลยนะ จะน้อยจะมากอ่ะ อย่างน้อยก็ต้องช่วยให้คำแนะนำช่วยให้ความรู้หรือว่าช่วยบอกทาง ในการที่จะให้เขาไปต่อยอดการทำงานหรือการหาเงินนะคะ แต่ว่าเนี่ยน่าจะโดนมาแบบโดนคนเอารัดเอาเปรียบ โดนคนไม่เกรงอกเกรงใจอ่ะ ถึงกลายเป็นพลังงานของ The Emperor เลยเนี่ยและ King of Swords เลยนะคะ แต่ว่าพลังงานนี้ยังเป็นพลังงานของคนใจดีอยู่นะคะ ไม่ได้ว่าลุกขึ้นมาเข้มแข็งแล้วจะไม่ใจดีนะ แต่พี่ๆเพื่อนๆจะเลือกใจดีอ่ะ คืออะจะเลือกคนปฏิบัติแล้วอะค่ะอาจารย์ขอใช้คำนี้ก็คงจะไม่ได้ดีกับใครเขาไปทั่วแล้ว เพราะว่าเหมือนพลังงานนี้เป็นพลังงานที่จัดสมดุลตัวเองได้แล้ว แล้วรู้แล้วว่าต้องดีกับใครแบบไหน หรือคนไหนเข้ามาแบบไหนกับตัวพี่ๆเพื่อนๆเอง มันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วจริงๆนะคะ นี่พูดไม่ทันขาดคำ justice ขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของความยุติธรรมขึ้นแล้วค่ะนะคะ ถามว่าทำไมวันนี้นะคะ ถึงไม่มีพี่ๆเพื่อนๆน่ะที่เป็นคนเก่าแล้ว เพราะว่าโดนเอารัดเอาเปรียบมาจริงๆ โดนเขากระทำมาจริงๆ หลายคนนะคะ โดนเขาเอารัดเอาเปรียบหลายคนโดนเขานะคะ แย่งงาน แย่งเงิน แย่งของของตัวเอง หรือสิทธิผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ จึงต้องลุกขึ้นมาปกป้อง ปกป้องเพื่อคนที่ตัวเองรัก ปกป้องเพื่อความยุติธรรมนะคะ แล้วไพ่ Justice มาขึ้นนะคะ มันเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ อย่างที่แจนอ่านไปเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายยุติธรรม เป็นสายรักความยุติธรรมรักความถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม หรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบหรือโดนรังแก คนที่เขาคิดไม่ดีกับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเขารู้ได้นะว่าเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆต้องมีอะไรบางอย่างปกป้องคุ้มครองนะคะ เอาเข้าจริงๆอ่ะแบบ เขาไม่กล้าทำอะไรแบบตรงๆขนาดนั้นนะเนี่ยถึงแม้เขาจะทำอะไรลับหลังหรือทำให้เจ็บช้ำน้ำใจหรืออะไรก็ตามนะเนี่ยเพราะพลังงานมันขึ้นนะคะ ไหนขอดูต่อ นี่ Six of Cups นะคะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนใจดีเนี่ยให้เขา เห็นใครเด็กกว่า เห็นใครเขามีน้อยกว่า เห็นใครที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ด้อยโอกาสกว่า หรือเขาขาดอะค่ะ พี่ๆเพื่อนเนี่ยดูเป็นแม่เลยนะเนี่ยให้น้องให้ลูกนะคะ เนี่ยพลังงาน The Empress กับ Six of Cups ขึ้นนะคะ คอยช่วยเหลือ คอยใจดีมีเมตตา ใครมาขอคำแนะนำนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคือช่วยเขาหมดเลย แต่ว่าโดนเขารังแก แม้กระทั่งนี่นะ คนที่เคยไปช่วยเหลือ หรือคนที่เคยดีด้วยอ่ะ บางคนน่ะโดนเขาหักหลังทรยศก็มีนะ ขออนุญาตต้องอ่านแบบนี้นะจ๊ะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าพลังขึ้น อุ้ยไพ่ตกอ่ะ แป๊บนึงนะคะ คือแบบ ไพ่ตกออกมาเอง ไพ่ตกออกมาเองจากมืออ่ะ อันเนี้ยจริงด้วย The World นะคะ The World มาบอกแล้วนะคะว่าวันนี้พี่ๆเพื่อนๆจัดสมดุลตัวเองได้แล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เลวร้าย หลังจากที่ผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าผ่านการโดนเอารัดเอาเปรียบมานะตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆเป็น The World แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านมาบอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะที่เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสิน สมเด็จพระเจ้านเรศวร หรือแม้องค์ปู่พญาครุฑหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ๆเพื่อนๆนะคะ นับถือหรือแม้กระทั่งองค์พ่อพระศิวะด้วยนะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าใครหลายคนในนี้มันเป็นพลังงานแรนดอมโดยรวมเนาะ หลายคนก็จะนับถือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แตกต่างกันไปนะคะ เนี่ย พลังงานนะคะ หรือแม้แต่เทพประจำวันเกิดนะคะ หรือเนี่ยบางคนมีเกิดวันอังคารวันพุธวันอาทิตย์วันเสาร์แบบวันแรงๆอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยพอไพ่ขึ้นนะคะ ท่านมาบอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอกว่าหลังจากนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เคยไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมจะเกิดนะคะ หลังจากที่ผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจหรือเสียใจที่ผ่านมามากมายทั้งหมดนะคะไพ่ The World ขึ้นเหมือนเกิดใหม่แล้วนะคะ เนี่ยหลังจากที่เป็นคนเนี่ยมีอะไรก็มีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันเขานะ บางคนโดนเขาทำร้ายหักหลังมาด้วย ช่วยเหลือเขาเนี่ยแต่เขาก็ไม่เห็นคุณค่าก็มีนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ คุณงามความดีที่ทำมาแล้วผ่านเข้ามาเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นเนาะ แล้วจนวันนี้นะคะ แจนเข้าใจแล้วว่าทำไมเปิดหน้าไพ่มาปุ๊บเนี่ยทำไมพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยถึงดูแบบดูแข็งแกร่ง บางคนอาจจะมองว่าพี่ๆเพื่อนๆใจร้ายขึ้นเนาะ แต่เราไปห้ามความคิดใครเขาไม่ได้นะ แต่ว่าไม่มีใครเขารู้หรอกนะคะว่าเราอะโดนอะไรมาบ้างเนาะ หรือกว่าจะผ่านอะไรมาเป็นแบบนี้ การที่วันนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ลุกขึ้นมาจัดสมดุลตัวเองใหม่นะคะ ลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเองหรือคนที่ตัวเองรัก ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยค่ะนะคะ เพราะว่าการที่เราเป็นแบบนี้มันทำให้ตัวเราอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเองอะมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะว่าหลายคนจากที่ดูอะค่ะ เนี่ยมีเท่าไหร่ก็ให้ ใครมาหาถึงบ้านก็ให้ ใครมาบอกถึงที่ก็ช่วยนะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งอะค่ะ จะต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะ เพราะว่าเนี่ยพลังงานของ The Empress เป็นพลังงานของผู้มีแต่ความมีเมตตา พลังงานของคนเป็นแม่ พลังงานของคนที่พร้อมอภัย หรือแม้กระทั่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอะผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมากว่าจะลุกมาเป็นตรงนี้กลายเป็นคนที่เข้มแข็งในตัวเอง หรือดูแบบดูดุดันน่ะ ลึกๆแล้วก็ยังเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะเรียนรู้แล้วว่าเราอาจจะต้องเลือกช่วยคนนะคะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของคลิปแรนดอมเนาะที่ขึ้นชื่อว่าอะไร มันไม่มีพี่ๆเพื่อนๆคนเก่าอีกแล้ว มันไม่มีจริงๆอ่ะ ดูสิ เนี่ย The Chariot ขึ้นนะคะเนี่ย แล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต จะต้องต่อสู้ หนทางข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไร หรืออะไรก็ตาม พี่ๆเพื่อนๆพร้อมสู้ พร้อมฝ่าฟันค่ะนะคะ คือมันเป็นพลังงาน The Chariot เป็นพลังงานของนักรบนะคะ เป็นพลังงานของนักรบ เป็นพลังงานของคนกล้าหาญ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม พี่ๆเพื่อนๆจะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้นะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ คือเป็นพลังงานนักรบจริงๆ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบสายนักรบอะสายผู้กล้านะคะ มาปกป้องคุ้มครองดูแลพี่ๆเพื่อนๆด้วย แล้วนะวันนี้ที่กลายเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง กล้าหาญดุขึ้น แกร่งขึ้น ดุดันขึ้นเนี่ย มันเกิดจาก ประสบการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมา มันไม่ได้เกิดจากว่าอยู่ดีๆพี่ๆเพื่อนๆอยากจะเป็นคนใจร้ายนะคะ มันไม่ได้เกิดจากการที่ว่าพี่ๆเพื่อนๆอ่ะอยู่ดีๆจะลุกขึ้นมาแบบเป็นอีกคนนึงมันไม่ใช่ แต่การที่พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง ลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิประโยชน์ตัวเองเพราะพี่ๆเพื่อนๆได้รู้แล้วค่ะว่าโลกใบนี้นะคะ โลกใบนี้หรือสังคมทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป การที่คนเราจะอยู่รอดนะคะท่ามกลางสถานการณ์ที่เอาพูดกันแบบตรงๆเลยเนาะแบบ เสือสิงห์กระทิงแรดมากมายอะหรือแบบรู้หน้าไม่รู้ใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นหมายความว่าพี่ๆเพื่อนๆจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบ พี่ๆเพื่อนๆจะต้องรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมคน พี่ๆเพื่อนๆจะต้องมีจิตใจที่สู้กล้าหาญพร้อมฟันฝ่ากับสิ่งที่เจอ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ พลังงานของ The World ขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ มาบอกว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เป็นคนใหม่แล้ว เป็นคนใหม่แล้ว แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆ อย่างที่น้องแจนอ่านไปนะคะ โอ้ยแบบพลังงานวันนี้เป็นพลังงานแบบสายดุขึ้นน่ะเนาะว่าแล้วว่าทำไมถึงแบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีไพ่หล่นอีกแล้วอะว่าแล้วว่าทำไมถึงแบบ ถึงไม่มีพี่ๆเพื่อนๆคนเดิมแล้วอะเพราะว่าผ่านอะไรมาเยอะจริงๆนี่ดูนี่พูดไม่ทันขาดคำ Seven of Swords ขึ้นกับ Three of Wands นะคะ นี่เห็นไหมนี่ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วอยู่กับตำรับตำราแล้ว <laughs> คือแบบว่าหอบตำรับตำราไปแล้วนะจ๊ะนี่ออกมาจากห้องมืดแล้วนะจ๊ะ หลายคนนะคะ กว่าจะผ่านมาได้อ่ะคืออย่างที่จะอ่านไป ผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจจริงๆนี่อยู่กับตัวเองนี่อยู่ในห้องศึกษาตำรับตำรา หลายคนนะเจออะไรหลายอย่างมาหนักมากในชีวิต แทบจะเป็นซึมเศร้าอ่ะ คือขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ แทบจะเป็นซึมเศร้า โดนแบบโดนมาหนักจริงๆค่ะ กว่าจะผ่านมาจุดนี้นี่หอบศึกษาจนครบแล้วนะคะ ปลงแล้วนี่ไพ่ตรงนะคะ กับตัวจัดสมดุลนะคะ หยินหยาง กว่าจะผ่านมาจุดนี้นะคะ คิดทบทวนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่กับตัวเองเนาะอยู่จนจะเป็นซึมเศร้าอ่ะ หลายคนอยู่จนจะเป็นซึมเศร้า แล้วเมื่อ ปรับจิตปรับใจตัวเองได้แล้ว รู้เหตุและผลแล้วว่าอ๋อที่ผ่านมาทำไมฉันถึงโดนเอาเปรียบ อ๋อที่ผ่านมาทำไมฉันต้องมาเจอแบบนี้อ๋อทำไมที่ผ่านมาฉันแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนี่ ค้นพบคำตอบแล้วนะจ๊ะนี่ออกมาจากห้องมืดแล้วจ้ะพร้อมตำรับตำราแล้วนะคะ เนี่ย พร้อมแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ศึกษาวิชาความรู้ รู้หมดแล้วนะคะว่าหลังจากนี้จะต้องดำเนินยังไงกับชีวิตของตัวเอง หลังจากนี้จะต้องวางเกมใหม่ยังไงกับชีวิตของตัวเอง หลังจากนี้จะต้องปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเองยังไง แล้วหลังจากนี้จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแล้วนะจ๊ะ เป็นไพ่ใบนี้ขึ้นเลยนะคะนี่ Page of Wands ขึ้นนะคะ ไพ่ Page of Wands ขึ้นนะคะ เห็นไหมผู้ชายคนนี้เนี่ย ถือเลยนะ ถือรอแล้วนะคะ จ้องไปข้างหน้าแล้วอยู่นิ่งๆแล้วว่ามาเถอะ มาเถอะนะคะ ใครจะเข้ามาฟัน มาเถอะ ใครจะมายังไงก็ตาม นี่เห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมไพ่ที่เพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนๆได้นะคะ คือเป็นพลังงานของคนที่ พร้อมแล้วถ้าเกิดใครจะเดินเข้ามาในชีวิตและทำอันตราย พร้อมแล้วถ้าเกิดว่าใครเข้ามาไม่ดีนะคะ มีพลังงานของการปกป้องตัวเอง อย่างที่บอกไปนะคะ ไม่ใช่พลังงานของคนที่จะไปหาเรื่องหาราวใครนะ เป็นพลังงานของคนที่อยู่กับตัวเองศึกษาตำรับตำราของตัวเองแล้วรู้แล้วด้วยว่าฉันควรจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ไปยุ่งกับใคร หลายคนนะคะอาจจะกลายเป็นคนสันโดษขึ้น หลายคนอาจจะกลายเป็นคนที่เลือกคบคนมากขึ้น หลายคนอาจจะกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่กับตัวเองมากขึ้น ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายคนในนี้จากที่ดูพลังงานน่ะน่าจะเจอทำร้ายมาจริงๆ อาจจะผิดหวังเสียใจมาจริงๆนะคะ จนกลายมาเป็นพลังงานแบบนี้ หลายคนนะคะ บางพลังงานมันขึ้น บางคนอาจจะมีปัญหากันเองกับคนในครอบครัว หรือบางคนอาจจะมีปัญหานะคะกับเพื่อน หรือว่ากับคนที่ทำงานหรือสังคมที่ตัวเองไปเจอนะคะ แต่ว่าไพ่ Justice ขึ้นนะคะ เป็นไพ่ของความยุติธรรมนะคะ ไพ่ของความยุติธรรมพี่เพื่อนๆจะได้รับแน่นอนนี่เห็นตาชั่งไหม ถ้าใครหลายคนรู้สึกว่าตัวเองจะไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเอง ให้รู้ไว้จากพลังงานแรนดอมนี้เลยนะคะ ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมย่อมเกิดกับคุณแน่นอนค่ะ หลายคนอาจจะโดนเขาทำร้าย หลายคนอาจจะโดนเขาใส่ร้ายป้ายสีหรือต้องการจะคดโกงหรืออะไรก็ตาม พลังงานของความถูกต้องจะขึ้นแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรมนะคะ กับสิ่งที่ขึ้น ไพ่พระราชา พระราชินี เทพแห่งความถูกต้องและความยุติธรรมขึ้นแล้ว ขนลุกอะคือแบบน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เคยโดนกระทำมาแบบเยอะมากอะกว่าจะกลายมาเป็นคนแบบเนี้ยเนี่ย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านน่ะปกป้องคุ้มครองไม่ปล่อยนะคะ นี่ไพ่ The Magician ขึ้นนะคะ สิ่งที่อาจารย์อ่านไปนะคะ ปิดจบแล้วนะคะไพ่ The Magician นะคะอ๋อขออนุญาตค่ะไพ่ The Magician ขึ้น เป็นพลังงานของคนที่มีอาวุธในตัวเองนะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆดูนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ มีอะไรนี่ ดูนะนี่ มีงูนะคะ ใครที่เข้ามาจะทำร้ายพี่ๆเพื่อนๆนะคะ จะโดนงูตัวนี้ฉกกลับนี่อยู่ที่เอวเลยนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ มีคาถาอยู่ที่มือจะเอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไรเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆจะเสกเอง พร้อมที่จะสู้ไปแล้วกับข้างหน้า พร้อมที่จะสู้กับงาน พร้อมที่จะสู้กับเงิน พร้อมที่จะสู้กับความถูกต้อง แถมยังมีดาบรออยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าอาวุธในมือคาถามีนี้ไม่พอนะคะ ถ้าใช้วิชาความรู้ เอาอย่างนี้พูดกันแบบตรงๆ ถ้าพูดดีๆ พอพูดดีๆ เราไม่รู้เรื่อง พร้อมจะฟันด้วยความรุนแรงด้วยนะคะ แต่จันเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกที่จะคุยหรือตกลงกับความถูกต้องก่อนไพ่ The Magician ขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นข้างหลังไหมคะนี่ เป็นสายน้ำนะคะ เป็นแสงขึ้น พี่ๆเพื่อนๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ และขออนุญาตพูดตรงๆ ถ้าใครบูชาทางสายพราหมณ์นะคะ จะมีบารมีขององค์พ่อพระศิวะปกป้องคุ้มครองพี่ๆเพื่อนๆด้วย บารมีของสมเด็จพระเจ้านเรศวร บารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสิน หรือแม้กระทั่งบารมีขององค์ปู่พญาครุฑ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ หรือแม้กระทั่งท่านพญายมราชนายนิรยาบาลด้วยค่ะนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ขึ้นเนี่ยวันนี้เป็นสายดุที่ปกป้องคุ้มครองพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ยจันเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ถึงไม่มีตัวเองในเวอร์ชั่นเก่าแล้ว เพราะจากที่ดูนะคะ เวอร์ชั่นเก่าเป็นคนใจดีมาก เป็น The Empress เลยนะคะ ใจดีมีเมตตานี่ ใครมาขออะไรก็ช่วย ใครมาขออะไรก็ให้เขาหมด ให้เขาอะให้ทั้งๆที่รู้ว่าคนที่มาขอบางคนน่ะเป็นคนที่คิดร้ายกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยอะขออนุญาตใช้คำนี้นะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ พลังงานของความถูกต้อง พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นแล้ว ใครก็ตามนะคะ ที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับพี่เพื่อนๆอย่างที่แจนอ่านไปเนาะ พี่ๆเพื่อนๆรู้หมดแล้วนะ ว่าเนี่ย ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะดำเนินยังไงต่อกับชีวิตของตัวเองหลังจากนี้ ไม่แปลกใจแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงกลายเป็นร่างทอง ขออนุญาตใช้คำนี้นะ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมถึงกลายเป็นเวอร์ชั่นนักรบ เป็นเวอร์ชั่นพลังงานของแบบสายดุเนาะ เพราะว่าโดนมาเยอะจริงๆอ่ะ พี่ๆเพื่อนๆโดนมาเยอะจริงๆค่ะนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าไพ่ The World ขึ้นแล้ว พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม หรือรู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบ หรือรู้สึกว่าตัวเองโดนใส่สีตีไข่ หรือว่าโดนรังแก ความยุติธรรมจะเกิดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะ มองดูอยู่ท่านจะช่วยให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับความยุติธรรมนะคะ แล้วก็พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานที่จัดสมดุลตัวเองได้แล้ว รู้แล้วนะคะว่าคนไหนควรช่วย คนไหนควรให้ คนไหนควรปฏิบัติตัวยังไง เป็นพลังงานของคนที่อยู่กับตัวเองแล้วได้เรียนรู้กับทุกสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ หลังจากนี้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ จะกลายเป็นคนใหม่ที่ก็ยังใจดีอยู่นะ แต่เรียนรู้ที่จะให้แล้ว แล้วก็รู้จักคบคนเป็นแล้วด้วยนะคะ ก็จันก็ขอให้ผู้ที่ผ่านมาเจอนะคะ พลังงานแรนดอมของช่อง Janforest ในวันนี้นะคะ มีความสุข แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆผ่านมาได้ถึงวันนี้ ขออนุญาตชื่นชมนะคะ ว่าเก่งมากแล้วนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปแรนดอมนะคะ ว่าทำไมถึงไม่มีพี่ๆเพื่อนๆคนเก่าในวันนั้นแล้วถึงกลายมาเป็นวันนี้นะคะ ก็ได้รับคำตอบและขอบคุณพี่ไพ่ด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่รับชมช่องแจนค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆชอบนะคะ แจนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดอยากดูดวงส่วนตัว ทักเข้ามาในกล่องข้อความนะคะ เดี๋ยวแจนส่งรายละเอียดให้ค่ะ สวัสดีค่ะ